อาสวัสดีค่ะ วันนี้ร้านรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะคะ หลังจากฝนเทลงมาเมื่อวันศุกร์นะคะ ศุกร์กับเสาร์ที่ผ่านมา ทางเราก็เริ่มฤดูกาลแล้วเตรียมผานทำรุ่นยกล่องนะคะ มาไว้สำหรับ ให้เกษตรกรได้เป็นเครื่องช่วยทุ่นแรงอีกกันนะคะ